สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุขคนมื้อนี้ก็มาส่งเอ่อของเด้อพี่น้องเด้อ รับตู้ดีหนึ่งสวัสดีได้พี่น้องเอ้ยเหมือนมือสอดแจงกักลงไปสามทุ่มนะครับผม นี่นะครับมาเบิ่งบรรยากาศ สภาพถนนที่เราจะถอยลงหลุมเด้อพี่น้องเด้อ ผม สภาพถนนหู้ลงแน่นอนนั่นแหละครับพูดประมาณพุ่นแล้วครับ ที่ได้ถอยลง บ่รู้ว่าเขาเจ้าจะเข้าหรือบ่ น้ำหนักของก็ หลายอยู่ นี่ครับผมสภาพถอยลงโอ้ บ่อยากพาก ล่างรถสี่ชั่วโมง ตั้งลำไว้ท่านะพี่น้องนะ ตั้งลำไว้รอ นะครับผม เดี๋ยวจังสิไปย่าง สำรวจก่อน มีเหล็ก ทางนั่นที่เป็นท่าใด นี่ครับเราลงไปสำรวจทางก่อนพี่น้องเพื่อความปลอดภัยเนาะห้างเที่ยตะปูเหล็กนะครับ เหยียบยางมาบ่คุ้มครับผม นี่ก็ถอย ถอยตั้งหลักไปแต่ก่อนนะครับผม บ่ฟรีบ่เนาะรถยังเข้าเดียว รถกระเทยพี่น้อง สิบล้อแต่ เคลื่อนเผาเดียว กดดิบก็ยิ่งเหมือนเฟื่องจับบ่อันนี้ไหม มีผู้ใดมีเทคนิคอยู่เม่นบอกในเด้อพี่น้องเด้อ ใครมีเทคนิคครับผม เป็น ยู ดี สามห้านะครับเผาเดียวยกล้อครับผม อ๋อจอดนี่แหละสักก่อนจะไปเบิ่งลาดเล่าสักก่อนครับผม เอานะครับเพิ่นก็บอกถอยลงไปที่เรียบร้อยนะครับผม เราจะทำการถอยเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่า ว่ากันเนาะ มือใหม่พี่น้องมือใหม่ เอาความชัวร์และความปลอดภัยไว้ก่อน แต่ละคนเทคนิคอาจจะบ่คือกันครับผม ผู้ใดมีเทคนิคดีๆก็เม่นบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ที่ตมแม่โอ้ยตายว่าสิย่างลงไปเบิ่งทางแล้วทีแรก บ่ย่านหยังดอกย่านมันมี เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เป็นไรวะนะ โยกไหมครับผมโยกไหม โยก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  นี่ครับรอเปิดเปิดตู้นะครับผมรอสักครู่นะครับ เปิดเปิดตู้ซะก่อนเดี๋ยวผมไปซองเบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งไปพุ่นเอาทางแหม เละตุ้มเป๊ะ เมื่อกี้เหยียบลวดไปเมื่อกี้นี่ ลวดตัวนี้ เอาครับรอถอยไหมรอเพิ่นเปิดตู้กันครับกำลังทำการเปิดตู้เนาะพี่น้อง นี่เป็นให้สัญลักษณ์ถอยแล้วครับเปิดตู้เรียบร้อยก็บ่บอกกันเนาะไปบีบแต่ถามเอา <laughs> ลุมก็ ลุมก็พอดีครับพยานเหยียบเหล็กพี่น้องเอ้ย เอาไหมเอาไหมโยกไหม หัวฟังใส่ ใกล้เล็กโพด นี่ครับจังหวะลง โอเคว่าซั่นครับผม เรียบร้อย ลงหลุมเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่นะครับผล ทางลง เละตุ้มเป๊ะ เสียวตะน็อตนะครับนี่ เรียบร้อยกำลังลงของครับผม ก็ถือว่าบ่ชิดแห้งบ่แคบแห้งก็พอดีรถ นี่ครับพอดีรถ เออฟรีฟรี นี่ครับผม ถอยลงหลุม บรรยากาศป่ามันพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้กันครับผมอย่างใดก็ฝากเป็นกำลังใจติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ